เห็นไหมพวกเธอทันอยู่แล้วแหละเพราะฉันให้2รอบสุดท้ายแล้วเจนุก็ใจดี สุดท้ายแล้วฉันก็ใจดีบอก3วิให้6วิ พวกเธอเนี่ย ฉันก็ใจอ่อนให้พวกเธออยู่ดีนั่นแหละ เห็นไหมอาจทันขอบคุณมากยังไงก็ทันเพราะให้ตั้ง6วิอ่ะ ปากบอกให้3วิสุดท้ายเป็น6น่าจะทันกันหมดอ่ะ นะคะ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  ทันเห็นไหมอุ้ยทันกันทุกคนเลยหรอ รถได้ขั้น ใจดีมากนะคะ อ่ะพร้อมยัง กดเพิ่มเพื่อนเด้อกดเพิ่มเพื่อนเด้อลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนเด้อกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนเด้อเข้ากลุ่มฟรีเด้อ นะคะ วันนี้หุ้นปังมากนะคะแต่เสียดายไม่มี มา3 วิ 3 วิพอนะ ห้างบ่ายไม่มีนี่หว่าลืม3 วินะ ไม่มีการงองแงนะ คุย3 วิพอนะ จริงๆอ่ะวิเคราะห์ได้72ก็เลยใส่82แทนนะคะ ก็เลยใส่82แทน จริงๆอ่ะเลขเจ๊จะมี6หางเจ๊เลยใส่5หาง ใส่5หางเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อ ฝันและเลขฝันมาก็ไม่อยากให้เลขเยอะมากนะคะงวดนี้ใบหลักเลยให้แค่5หาง นะคะใครว่าเจ๊ให้เลขเยอะไม่ต้องตามนะคะ 1 2 3แคปทัน อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อุ้ยกลัวโดนบล็อกอ่ะ1 2 3พอแล้วเป็น6วิแล้วเป็น6วิแล้วเป็น6วิแล้วจริงๆไม่เอาทุกคน เจ๊ถือว่าเจ๊ให้แคปแล้วนะเจ๊ถือว่าเจ๊ให้แคปแล้ว ให้ทั้งสองรอบ ให้ทั้งสองรอบด้วย ใครว่าฉันว่าเลยฉันไม่ได้ลีลาฉันบอก3วิคือ3วิเราตกลงกันแล้วนะจ๊ะ เนี่ยไม่อยากให้แคป เห็นไหมพวกเธอทันอยู่แล้วแหละเพราะฉันให้สองรอบสุดท้ายแล้วเจนุกก็ใจดี สุดท้ายแล้วฉันก็ใจดีบอก3วิให้6วิ พวกเธอเนี่ย ฉันก็ใจอ่อนให้พวกเธออยู่ดีนั่นแหละ เห็นไหมอาจทันขอบคุณมากยังไงก็ทันเพราะให้ตั้ง6วิอ่ะ ปากบอกให้3วิสุดท้ายเป็น6น่าจะทันกันหมดอ่ะ นะคะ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  ทันเห็นไหมอุ้ยทันกันทุกคนเลยหรอ รถได้คัน ใจดีมาก